มาพบกับช่อง วันนี้มาตามต่อกับทีมงานดีโด้ครับ วันนี้ก็มารับดันงานชั่วโมงครับปิดเสารั้วครับเพราะว่าฝนตกน้ำเซาะกลัวเสารั้วหักครับเจ้าของก็เลยให้มาดันงานชั่วโมงครับวันนี้รับยามเย็นครับก่อนกลับบ้าน กับทีมงานดีโด้ครับ ดันเข้าเสารั้วครับวันนี้ ยามเย็นครับกับดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน ก็นี่ก็ประมาณ5:30ครับ นี่ดันตามชั่วโมงรถเลยครับกี่ชั่วโมงก็ได้ครับขอให้ได้ความหนาที่ปักหลักไว้ให้เจ้าของที่ นี่ เสร็จจากงานไถก็มาดันงานนี้ต่อเลยครับรับงานนี้ต่อเลย ดินฝนตกกำลังนืดเลยครับดินแบบนี้ ฝนตกมันมาดนี่สุดๆเลยครับ สุดๆเลยสุดๆเลยดินแบบนี้นี่ นี่ เยอะอยู่ครับ น่าจะหลายชั่วโมงอยู่ครับงานนี้ ก็ถ้าถอยยาวหน่อยก็จะได้ดินเยอะครับ อุ้มดินมาเยอะ เจ้าคูโบต้า LC018 ครับวันนี้จัดเต็มไปทุกอย่างนะครับทั้งงานไถทั้งงานดันนะครับวันนี้ นาดินนาลมนาโคลนลุยมาหมดแล้วครับวันนี้เละตุ้มเป๊ะมอมแมมไปหมดครับ สมบุสมบันครับวันนี้ อัดเต็มที่เลยครับ นี่ก็เวลาก็ยามเย็นแล้ว ดวงอาทิตย์กำลังจะตกครับเนี่ย ดวงอาทิตย์ก็กำลังจะตกครับวันนี้ นี่เป็นเวลา5 โมงกว่าๆแล้วนะครับ จัดไป ดันอัดกองไว้เลยนะครับนี่ก็คือดันอัดกองไว้เลยให้มันแน่นเลยครับ นี่ จัดเต็มไปเลยครับ นี่ เต็มที่ของพลัง 40 แรงม้านะครับเนี่ยคันนี้ เป็นเครื่อง Direct Injection ขับเครื่อง 4 ล้อครับ ใบมีดกว้าง 1.60 เมตร จาน 22 6 ใบ นี่ครับสมรรถนะการดันก็เต็มใบมีดเลยนะ สำหรับท่านใดที่อยากใช้รถ L40 นี่ก็แนะนำได้ครับ อึดทนอยู่ครับ ไม่จุกจิกเท่าไหร่ การใช้งานก็ตามสภาพอะเนาะ ใช้หนักก็ซ่อมต้องซ่อมหนักไปหน่อยครับก็ใช้ไม่หนักมากก็ ไม่ได้ซ่อมหนักมากครับ เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย จัดเต็มจัดไป รอตะกุยนี่แบบ สุดๆเลยนะครับเนี่ย ตะกุยนี่แบบป้า สุดยอดเลยครับการตะกุยเนี่ย เวลาก็เริ่มจะมืดลงเรื่อยๆแล้วครับนี่ อัดทีนี้ก็เต็มใบมีดแล้วครับม้วนดินม้วนเลยครับแต่ใบมีดตัวนี้มันยังไม่ได้แต่งนะครับ ดินก็ยังไม่ม้วนเท่าไหร่ปกตินี่ถ้าแต่งใบมีดมานี่ดันนี่หมุนติ้ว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 เลยครับ ก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ